สวัสดีครับ วันนี้นะครับมี Yamah PSR-K1 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่มีฟังก์ชันใช้งานที่ค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้นะครับบันทึกข้อมูลลงในแผ่น Smart Media นะครับ Smart Media นะครับ ตรงนี้นะครับผมเสียบไว้ตรงนี้นะครับ เราบันทึกจังหวะแล้วก็เพลงที่เป็น MIDI ไฟล์อยู่ในนี้หมดแล้วครับ ตัวนี้ดีนะครับ เสียบไมค์ได้ด้วยครับผม มีช่องเสียบ อาร์ แอล ช่องเสียบโฟนนะครับ มีไมค์ตรงนี้นะครับผม ค่อนข้างดีเครื่องตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับ ทีนี้ในช่องนี้นะครับ จะมีช่องที่สำหรับโหลดจังหวะได้เพียงช่องเดียว หนึ่ง user ก็คืออยู่ที่ช่อง หนึ่งสามหก นะครับ โหลดหนึ่งครั้งจะได้สองจังหวะนะครับ เหมือนกับรุ่น อี สามหนึ่งสาม นะครับ สี่หนึ่งสาม แต่ว่าตัวนี้จะดีกว่าเสียงมันดีกว่า แล้วก็มีที่เสียบไมค์ฟังก์ชันจะเยอะกว่านะครับ ทีนี้การโหลดจังหวะนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้การโหลดจังหวะ กดเข้าไปปั๊บนะครับ ก็จะมีจังหวะให้ให้ขึ้นมาเลยครับผม ใช้ตัวนี้หมุนเอานะครับ จาก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง นะครับ slow zone นะครับ ผมจะโหลดจาก ศูนย์หนึ่ง slow zone นะครับ เมื่อได้แล้วครับ กดตัวนี้ กด execute ตัวนี้นะครับปึ๊บ มันจะถามว่าโหลดโอเค เราก็กดอีกครั้ง เราก็กด กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะทำการโหลดนะครับ ในขณะที่โหลดนะเสียงมันจะไม่ดังครับ แต่ถ้าโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะบอกว่า complete แล้วก็มันจะขึ้นมาที่รายชื่อของจังหวะ แล้วก็กด X ตรงนี้ออกนะครับ มันทีนี้เราก็เลือกสไตล์ เลือก หนึ่งสามหก หนึ่งสามหก ครับ มาที่สไตล์นะครับผม ตัวนี้นะครับ ดังทุกคีย์ครับผมสไตล์นะครับ เมื่อเราเลือกสไตล์แล้วครับ หนึ่งสามหก เราก็กดเล่นเลย อันนี้คือ Accom นะครับ เราต้องกด Accom ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้น แสดงว่าเราเปิดจังหวะเบสกับคอร์ด เล่นตรงนี้ จังหวะ slow zone นะครับ ตรงนี้ก็คือ fill in เหมือนเหมือนกับรุ่นทั่วๆไปนะครับผม กดครั้งหนึ่งนะครับ กด fill in ครั้งหนึ่ง มันจะเปลี่ยนจาก A ไป B แต่ถ้าเราต้องการอยู่ A เราก็ต้องกดสองครั้ง กดนะนะนะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับนี่คือคือการจังหวะทีนี้สำหรับเสียงนะครับ เราจะเลือกเสียงเราก็ต้องกดไว้ตรงนี้กดไว้ แล้วก็เลือกเสียงเอา นะครับเอากลุ่มเสียงตัวไหนแล้วก็กดฟังดูเอาครับ นะครับกลุ่มเสียง อ่านะครับบันทึกลงแบงก์ก็ได้ครับผมอ่าได้ได้เสียงแล้ว อ่าลองเล่นดูนะครับผม เปลี่ยนเปลี่ยนไป B นะครับจบไปแล้วนะครับจังหวะนี้ถ้าเราจะเล่นจังหวะใหม่เราก็ต้องโหลดนะครับผมโหลดก็กดไปที่ไฟล์ Control ครับเมื่อกี้เราไปที่ศูนย์หนึ่งต่อไปลองไปศูนย์สองครับศูนย์สองจะเป็นโบเลโรกด Execute คิวอีกครั้งหนึ่ง โหลดรอนะครับ ในขณะที่โหลดนะครับเสียงจะไม่ดังไม่เหมือนรุ่นอื่นครับ ขึ้น complete แล้วนะครับมันจะกลับมาที่รายชื่อจังหวะแล้วก็กด exit ออกดูนะครับจังหวะโบเลโรครับ อ้าว ไปกดส่งสองครั้ง นะครับอันอันแรกนะครับ ไปโบเลโรอีกแบบหนึ่ง อ้าวโหลดจังหวะใหม่ครับ กดไปที่ไฟล์ Control อ่าเลือกไปที่หมายเลขสามนะครับ Begin กับรุมบ้ากด Execute กด Execute รอบหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กด Exit อ้าวเล่น อ่า จังหวะ Begin ครับ อ่าเปลี่ยนไปรุมบ้า อ่าเปลี่ยนอีกจังหวะครับโหลดไปอีกลองดูนะครับ ไปที่หมายเลขสี่อ้าวโอเคนะครับไล่ไปทีละจังหวะนะครับกด execute ครั้งแรกโหลดโอเค กด execute รอสักครู่ complete กด exit ออกนะครับ นะครับ อ่าจังหวะ ทำมันเร็วเกินไปนะครับ เทมโปอยู่ตรงนี้ เอาความเร็วนะครับบวกลบได้ต้องการนะครับ อ่าต่อไปนะครับ จังหวะสองไม้หรือจังหวะหน้าทับลาวนะครับ อ่ะลองดูอีกสักจังหวัดหนึ่งนะครับ อ่ะลองดูจังหวะ อ่ะรำวงนะครับผมกด execute กดโอเค รอสักครู่ อ่า complete กดออก exit อ่ากดเล่น เปลี่ยนจังหวะ โคลชาครับ อ่าโอเคนะครับไปจังหวะอื่นครับผม ดูสามช่านะครับสามช่ากับลำเดินนะครับผม อ่ากดเข้าไปนะครับรอสักครู่ complete กดออก นะครับ สามช่าครับผม เวลาเราเล่นสามช่านะครับเล่นสามช่า พอเล่นสามช่าจะไอท่อน A นะครับไปท่อน B มันจะเป็นลำเดินนะครับเหมือนเพลงตามใจแม่นะครับผม อ่าโอเคนะครับ อ่าลองดูสักจังหวะหนึ่งนะครับ กดไฟล์ Control อ่าเลือก อ่าสมมติว่าผมจะเอา ศูนย์เจ็ด นะครับ กด execute ครั้งแรกโหลดโอเคกด execute อีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยกด exit ออกไปนะครับ อ่าโหลดเสร็จแล้วนะครับลองเล่นดูนะครับจังหวะลำกลอนนะครับผม ความเร็วสักหนึ่งร้อยนะครับ ผมจะรีวิวแค่นี้นะครับ ส่วนจังหวะ ของ Yamaha ทุกรุ่นจะคล้ายๆกันนะครับ ท่านสามารถที่จะชมจังหวะเต็มได้ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ไปชมดูได้ครับ ขอบคุณมากครับ